สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาเคลมกระจก รถยนต์นะครับ โดนสะเก็ดหินนะครับ โดนหินนะครับทำให้ด้านหน้าแตก ก็สอบถามทางร้านเบื้องต้นก็บอกว่าเปลี่ยนดีที่สุดนะ ซ่อมไม่ work ซ่อมไม่ได้ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เคลมวิริยะประกันนะครับ เคลมประกันชั้น 1วิริยะนะครับ ใช้ระยะเวลาเคลม 15 นาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกโทรไปที่วิริยะนะครับ หลังจากนั้นก็มีหน้าที่เจ้าหน้าที่ติดต่อมานะครับ ก็เตรียมเอกสาร ใบขับขี่นะครับ แล้วก็ตารางกรมธรรม์นะครับ แล้วก็ สองอย่างนี้นะครับ พร้อมบัตรประชาชนนะครับ เพื่อเขาวิดีโอคอลมานะครับ ก็จะทำการให้เราถ่ายตรงจุด ที่เสียหายนะครับ เขาก็จะทำการ capture นะครับ แล้วก็ถ่าย บัตร ใบขับขี่นะครับ แล้วก็ถ่าย รุ่นของกระจกนะครับ อยู่มุมขวา มุมซ้ายด้านล่าง แล้วก็ถ่ายเลขตัวถังรถแค่นี้นะครับ อีกสักครู่เขาก็ส่ง เอกสารตัวเคลมมานะครับ ตัวนี้ได้ประกันชั้น 1วิริยะนะครับเนี่ยได้ทั้ง กระจกแล้วก็ฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ใช้ระยะเวลา 15 นาทีนะครับ โทรไปแล้วก็ไม่นานนะครับ ประมาณไม่ถึง 5 นาทีเขาก็โทรกลับมา ก็วิดีโอคอลเคลมเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ